กราบสวัสดีครับพี่น้อง มา มื้อนี้ นี่สิมากินหมูกระทะบ่
สวัสดีจ้า
ยิ้มหวานเลย นี่จะกินหมูกระทะกับแม่ อากาศหนาวๆ เราต้องกินหมูกระทะกัน นี่กินหมูกระทะไหมคะ
กินไหมลูก
กินไหม
กินค่ะ
โอเคครับผม อันนี้แพรวาหมักเอง หมูกระทะ อันนี้น้ำซุป กินอยู่หลังบ้าน กินอยู่หลังบ้าน เฮือนฮกๆ นี่แหละ เนาะ เก็บบรรยากาศมาให้มึง นี่หนาวไหม นั่งผิงไฟกับแม่ทุกวันเลย <laughs> พ่อเพิ่นเห็นตาหน่อยถ่ายกล้องแล้วเพิ่นสิยิ้มตลอดเลย พ่อไม่ได้ถ่ายนะ นี่ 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 พ่อไม่ได้ถ่ายกล้องนะ ร้อง ร้องเลย ร้องตามสบาย <laughs> ไม่ได้ถ่าย ก็บอกว่าไม่ได้ถ่าย มา ตอนนี้แพรวากำลังต้มน้ำซุปอยู่ อันนี้แพรวาหมักไว้แล้วครับผม แล้วก็มีผักเล็กน้อยเนาะ น้ำจิ้มก็เฮาก็ซื้อสำเร็จรูปมา แล้วก็หั่นกระเทียม แล้วก็พริกสด สำหรับคนมักเผ็ด อ่ะ มากินนำกัน ฉลอง ฉลองวันหยัง
บ่มีวันหยัง มันหนาว
มันหนาว อยากกินปิ้งย่างซื่อ นี่ ฉลองวันอะไร ฉลองวันอะไรคะ แอคชั่น อ่ะ เดี๋ยวมากินนำกันครับผม
หมวกมันอีกใบหนึ่งไปไสบุ
ฮะ
หมวกอีกใบหนึ่งบ่เห็น
เด้ๆ
ใบลาย
เดี๋ยวค่อยปิ้งย่างกัน นั่งเตาถ่าน แม่แพรวาผสมน้ำจิ้มเพิ่นครับผม นี่เพิ่นเตรียมไว้แล้ว แค่นี้ก็อร่อยใช่ไหมแม่
จ้ะ
ใส่หยัง สูตรใด สูตรใดบอกโฆษณาแหน่
บ่รู้ สูตรกวางตุ้ง
<laughs> สูตรกวางตุ้ง สนับสนุนได้เด้อครับผม แต่ว่าของตาหน่อย โอ้ย ของตาหน่อยมักสูตรนี้ครับผม อิหยังก็ กระทะร้อนนี่ นี่กระทะร้อน ของแพรวามันจะออกจังใดบุ แต่หน่อยกินน้ำบ่ได้
เอามาใหม่นะเนี่ย ตะเกียบเนี่ย
ฮะ เออ เดี๋ยวพ่อจัดให้ อาจจะวุ่นวายแหน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่จักหน่อยแหละเนาะพี่น้อง
หลายๆ เติบแล้วติ น้ำซุปเราก็เริ่มได้ที่แล้ว เก็บบรรยากาศให้เบิ่ง อันนี้บ่แม่นหยังเด้ เขาเจ้าเตะแตกมั้ง คนเก่า แล้วเขาเจ้าก็เลยเอาพลาสเตอร์มาติด <laughs> เป็นไงน้ำซุป
เออ โอ้
โอ้ ตีปาก
พอแล้วพ่อ ยกลง โอเค เดี๋ยวเอานี่ตั้ง
จ้า ว้าว กระทะเฮ็ดจังไดมันคือขาว มันคือสะอาด แพรวา
ขัดด้วย
บ่แม่น ใส่ผัวขัดนั่นแหละ แม่นบ่ กระทะทำยังไงให้มันขาวสะอาดเวลากิน เนี่ย เห็นบ่ แพรวาเลยบอกว่า ใส่ผัวขัดนั่นตัว ว่าซั่น อ่ะ
มันสีขาว
มันจังสีขาว พู้นน่ะ นี่ก็กวนอีหลี สิได้กินจบคลิปบ่เนาะมื้อนี้ อ่ะ ปิ้งย่างนำกัน มา เขาบ่ได้แถมมันมาให้บ่เธอ
ข่อยบ่ได้ซื้อเด้อ
เด้
ข่อยมาเฮ็ดเอา
มาใส่เนยก็แซ่บคือกัน หอมหวนและจวดใจ มากินนำกันกับแพรวาครับ ว้าว สุดยอด อลังการงานสร้าง แพรวามักมันๆ ครับผม เรามักมันๆ
มักสามชั้นนะ
มักสามชั้นเนาะ นะ กินไปเรื่อยๆ ครับผม
จ้ะ
นู่นน่ะ ลูกก็อยู่ในเอิก สุดยอด ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ
จ้ะ
ไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เป็นไงที่รักทำเองกินเอง
อร่อย
อร่อยมาก สุดยอด โคตรหมูกระทะอยากทำขาย อยากมีร้านของตัวเอง แต่หมูกระทะบูมแล้วทุกวันนี้คนร้อยเอ็ดเขากินหมูกระทะเยอะ ดูแพรวาหมักเอง น้ำจิ้มไม่ได้ทำเอง แต่ถ้าทำเองก็จำนะครับผม แต่วันนี้ ติดอีหลาน้อย ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะอ่ะโซเดียมคอมเจ๋วไหมที่รัก เยี่ยม ขอบคุณครับที่ติดตาม ไปก่อนแล้ว ไปก่อนแล้วเหลาเหลาเหลาไม่กินคุณจะเสียใจ ลดได้ลดครับผม แต่ถ้าจะรีแลกซ์แบบชิวๆกินได้ นี่ผักก็มีน้ำจิ้มมีพริกมีกระเทียมให้ซัดกันยาวๆครับผม โบ๊ะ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 นี่มัมซะเลยช้ำๆใส่พริกหน่อยว้าวทุกอย่างเจ๊แพรวาทำเองครับผมหมูกระทะยั่วๆจ้า ข้อตำหนิ มีอย่างเดียว คือร้อน ร้อน บางคนบอก ถ้ามึงไม่กินร้อนๆมึงก็ไปแช่น้ำเย็นดิ ก็โอเค อ้าว ร่วงแล้วกัน ใส่เห็ดลงไป นี่ชอบกินเห็ด ชอบกินเห็ด มีอะไรก็ใส่ลงไปจ้า ยั่วยั่วยั่ว หมูมีเพียบหมักเองนะจ๊ะ น้ำจิ้ม ปรุงเองตามใจชอบ เอา มัมสิรอ